เจ้าหญิงอลิซ สวัสดี
ไงอลิซ มาสิมาสิอลิซ
สวัสดีอลิซ
สวัสดีอลิส
ไง
สาวๆ ได้เวลาเรียนแล้วสำหรับเธอ สำหรับเธอ สำหรับเธอ
อะไรนะ
มันไม่ใช่ของจริง
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
No, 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 no.
ฮะ มันไม่ได้ผล โอ้ไม่
คิดออกแล้ว นี่สำหรับเธอ สำหรับเธอ
มันน่าสนใจ ขอบคุณนะอลิซ
ใช่
ใช่
ได้เวลาอาหารกลางวัน
หนูหิว
หนูก็หิว
พาสต้า
No, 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 no.
มันคือกระดาษ หนูไม่ชอบพวกมัน
แหละ อ๋อ อร่อย
อลิซ เธอแบ่งบ้างได้ไหม ได้โปรด
ไม่ต้องกังวล นี่สำหรับเธอ
ขอบคุณมาก
นี่สำหรับเธอ
ๆว้าว ขอบคุณนะอลิซ
ด้วยความยินดี
ฉันชอบกล้วย
สาวๆ ได้เวลานอนแล้ว ไปนอนนะ
โอเค มันไม่สบาย ฉันไม่ชอบ
Oh no! นุ่มจัง อ๋อ มันดีกว่า จ้าเอ๋
ผ้าห่มของฉันมันหนาวจัง ฉันด้วย อลิซ เธอให้ผ้าห่มเราได้ไหม
ได้โปรดอย่ากังวล
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ อลิซ
ด้วยความยินดี
สาวๆ ตื่นเร็ว ใครอยากเล่นบ้าง
ใช่
ใช่
มาเล่นของเล่นกันเถอะอ่าฮะ
อา ฮะ
ฉันไม่ชอบ
คิดออกแล้ว ฉันชอบมัน
ฮะ อลิซ เธอมีของเล่นให้พวกเราไหม
โอเค
ว้าว ขอบคุณนะ อลิซ เธอเป็นเพื่อนที่ดี อลิซ มาระบายสีทุกอย่างกันเถอะ
มาทำกันเถอะ สีชมพู
สีส้ม สีฟ้า แค่สนุก
ฉันชอบ
ว้า
ว้า
ว
ว
ว้า
ว้าว
ว
สวยจัง ฉันชอบลูกโป่ง
ขอบคุณนะ อลิซ เธอทำให้พวกเรามีความสุขมาก
เย้
เย้
โอ้ ใหญ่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 
ฉันชอบมัน
ฉันชอบมัน
เด็กๆ สาวๆ นี่คือเวลาเรียนไม่ใช่เวลาสำหรับเล่นเกม
โอเคค่ะ อุ๊ปส์
สาวๆ กลับมาบ้าน พวกเธอจะต้องระบายสีอันนี้และต้องเรียน A B C
มันน่าเบื่อ
สวัสดีโอ้ <laughs> พร้อมไหมโอ้
ความคิดดี มาเล่นกันเถอะ
อาฮะ
ใช่ เจ๋
เจ๋ง
ง
โอ้ <laughs> พร้อมไหมโอ้ <gasps> อะไรเนาะอลิสเดยา
เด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  ไม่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 เราอยากจะเล่น
โอเคโอเคป้ารู้แล้วว่าต้องทำอะไร <laughs> กลับบ้านพวกเธอยังไม่เสร็จ
โอเคค่ะ
ฮะ <gasps> พิซซ่าของฉัน
ฉันหิว
ฉันด้วย
สำหรับเธอ
ฉันชอบมัน
อร่อยจัง ไม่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 
โอ้โอ้
สาวๆ อ่าฮะฉันจับพวกเธอได้แล้วมากับฉัน มานับไข่กันเถอะ
2 3 4
คิดออกแล้ว เวทมนต์เล็กน้อย สาวๆมานี่สาวๆ
ฮะ
สาวๆมานี่ สาวๆป้ามีเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอแต่ก่อนอื่นพวกเธอต้องหาและนับตัวเลขก่อน
โอเคค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
เก่งมาก เย้ ไฮไฟยูฮู นี่สำหรับเธอนี่สำหรับเธอ
ขอบคุณค่ะ โอ้ สวัสดี นิ่มจัง
มันคือเจ้าหมูน้อยหมูน้อยร้องว่า
มา
ไม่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 หมูน้อยร้องว่าอุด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 ใครอาศัยอยู่ในบ้าน
แมว
ไม่อลิซมันคือวัวอลิซไปฟาร์มเพื่อดูและเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์กันเถอะ
เย้
ไปกันเถอะอลิซ
Okay.
ไปกันเถอะ เราถึงแล้ว อลิซ ให้อาหารแพะทางนี้ ไปกันเถอะ
Uh-huh. Thanks. Oh. Uh-huh. Oh.
โอ้ มันน่ารักจัง กินให้อร่อยนะ มันคือแพะ แพะร้องว่าแบะแบะ
Okay.
อลิซ ดูสิ นั่นลูกกระต่าย อลิซ เราต้องทำอะไรต่อหลังจากให้อาหารสัตว์ ใช่ ล้างมือของเธอไง มาเติมสบู่กันเถอะ สะอาด
สะอาด
พวกเราอยู่ข้างในสตรอเบอรี่ มันคือปลา มาให้อาหารนกกันเถอะดีไหม
Uh-huh.
ว้าว อลิซดูสิ ที่นี่มีนกเยอะมากเลย <laughs>
Uh-huh.
มันสำคัญมากที่เราจะต้องล้างมือของเธอหลังจากให้อาหารสัตว์
Oh, yeah. สะอาด
Okay.
สถานีรถไฟนี้ อลิซ ไปกันเถอะ
Okay.
เราพร้อมแล้ว
แพนด้า
ว้าว ดูสิ นั่นคือเสือ มาและลา เออฮะไปกันเถอะอลิซเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนั่นลาดูสิ โอ้ สวัสดีคุณลา ลาร้องว่าฮีฮาฮีฮา นั่นวัว วัวร้องว่าโม
มา
อลิซดูสินั่นม้า นี่คือหมู หมูร้องว่าอูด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  ตอนนี้เรารู้เรื่องสัตว์ทั้งหมดแล้วเก่งมาก บ๊ายบาย
บายบาย